บายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิพาไป พ่อใหญ่โพพาไปยามกับเนาะ ยามกับยามหลวงพี่น้อง เพิ่นใส่มายัน 3 มื้อแล้วบ่ได้ยามเนาะ ไปลุ้นกันเนาะว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะ ไปกู้กับเอามาใส่เลยเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางเนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันเนาะ ว่ามันสิอันนี้ให้อยู่เนาะพี่น้อง สมาชิกเฮากะ สมาชิกสองโตพี่น้อง ลุยลุยลุยพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดเคิ่งทางแล้วเนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว ลุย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  นี่ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดเดิ่นเฮาแล้วเนาะ เนี่ย โค้งม่วงผีพานโคตรงามเลย เป็นดอกหลายนะ เป็นดอกงามเลย เบิ่งแน่พี่น้อง ให้ซุเพิ่นแล่นมาเนาะ ซุเพิ่นบ่อยากขี่รถนะ เพราะว่าซุเพิ่นหิวน้ำ <laughs> อยากกินน้ำบาดนี้ เพิ่นแล่นมาเนาะ เมื่อยแฮงอยู่นะ <laughs> ตอนนี้เฮากำลังสิไปกู้กับเนาะพี่น้อง ยามถึงกู้มาเลยเนาะ กระถีบก็มี กระถีบนกเฮาเนาะ เฮาเฮ็ดเมี้ยนแต่ตอนนั้นพี่น้อง ไปลุ้นกันเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใดพี่น้อง โอ้ นกก็ฮ้องโคตรหลายเลยพี่น้อง นกฮ้องพี่น้อง เสียงนกเนาะ ป่ามันดงไว้พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเลยพี่น้อง มาบ่ติดเนาะ มุดป่ามุดดงไว้พี่น้อง นะ
ได้หมดเลย
มันบ่ทันได้ฮอดนะพี่น้อง
จังหวะบ่ใหญ่ใหม่
มันบ่ทันได้ฮอดอีก เดี๋ยวนี้ยังมีน้ำหลายอยู่พี่น้อง ถ้าแบบมันฮ้อนนี่มันไคอยู่ มันสิถืกเนาะ มันสิลงมากินเนาะพี่น้อง เสียงนกฮ้องพี่น้อง อ๋อ นกหลายอีหลีเนาะ เสียงนกฮ้องกะดอ นกโคตรหลายเนาะ โอ้ มุดป่ามุดดงไว้พี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้พ่อใหญ่โพหลงกับเนาะพี่น้อง หลงบ่อนใส่เนาะ มันเป็นป่าดงใหญ่เนาะ มันก็จื่อยากแน่พี่น้อง มีแต่ป่า ไปหากันต่อพี่น้อง โอ้ หมาก็ โอ้ ไปแล้วบาดนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง นกฮ้องเนาะพี่น้อง ปอ จักโตมันอยู่ไสพี่น้อง บ่เห็นโตเนาะ เห็นแต่เสียง ไปลุยกันเลยพี่น้อง ไปหาเบิ่งนกกันเนาะ เอา มีกระทุนอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าเห็นโตมันก็สิยิงเนาะ คือว่าฮ้องแถวนี้พี่น้อง บ่เห็นโต โตอยู่ไสล่ะพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ โตมันใหญ่เติบพี่น้อง โอ้ โอ้ มันบินนะ โอ้ กระทุนบ่อยู่นำบ่าวพ้วงเนาะ ตอนนี้พ่อใหญ่โพกำลังหาเนาะพี่น้อง หากับเนาะ หากับบ่เห็นลังหนึ่งพุ่นนะ หาบ่เห็นซ้ำพี่น้อง นะ เมื่อยแฮงเลยซุเพิ่น ซุเพิ่นหาค้นหาซอกหาอันนี้เนาะ กะพานอยู่เนาะ หมาสองตัวนี้พี่น้อง ไหนฮะ นั่งนะ แต่แพงเนาะ เห็นแล้วลังหนึ่งเอาบ่ถืกเนาะพี่น้อง หาใส่ตามเครือเนาะพี่น้อง ตามมัน เลี้ยงพอ ตามเฟือยเนาะพี่น้อง เฟือยสูงหลายๆแบบนี้เฮาก็ต้องใส่เนาะ เพราะว่าหนูมันมักแล่นแถวตามแบบนี้พี่น้อง หนูกระแตกระเล็ดเนาะ แล่นตามแถวเครือนี่พี่น้อง มักบ่ติดให้เฮาเนาะ ลังหนึ่งละ เพิ่นหลงหม่องใส่แล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังหาเนาะ โอ้ เฟือนะพี่น้อง เหมาะอยู่เนาะ เหมาะอยู่แถวนี้ก็เนาะ ใส่กับพี่น้อง เหยื่อใส่กับ เหยื่อล่อมันก็บ่แม่นกะปูเนาะ เพราะว่ากับหนูดงเนาะพี่น้อง หนูมันอยู่ดงอยู่ป่าต้องผ่าหมากบกใส่พี่น้อง เสียบใส่ล่อมันเนาะ ปางบกเสียบใส่พี่น้อง เสียงนกฮ้อง แต่ว่าเฮามาเบิ่งเสียงนกฮ้องซื่อพี่น้อง อันนี้ยังหากับอยู่ ถ้าได้เห็นเนาะ นกโคตรหลายเนาะพี่น้อง มาจอบยิงสิได้อยู่พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง หากบ่ติดให้เนาะ มันลั่นเป่าเนาะ ลั่นบ่ทันพี่น้อง ลั่นเป่าเนาะ บางทีสัตว์มันก็มากินเนาะ มันหากฉลาดพี่น้อง กินอันนี้เนาะ บ่ถืกอีกแล้วพี่น้อง หลังที่เวียแล้ววะ
มีฮอยกินอยู่หลังที่สี่
เห็นฮอยกินอยู่ บ่ถืกเนาะพี่น้อง นะ คือหลายๆ นะ หลังต่อไปลุ้นกันต่อพี่น้อง พี่น้อง ถืกเบิ่งแนว ถืกมื้อวานนี้บางทีเนาะ แมงวันตอมอยู่เยียเยียเยียเบิ่งแนวพี่น้อง บ่ได้มายามสองมื้อแล้ว สองสามมื้อแล้วพี่น้อง แมงวันตอมอยู่เยีย โอ้ ถ้ามายามมื้อวานนี้นี่ หมานเลยพี่น้อง มันบ่เน่าเนาะ อันนี้มันก็สุกแหน่จักหน่อยพี่น้อง หมานไหนเซ่เนาะตัวนี้เนาะ เข้าไปเอาบ่ พ่อใหญ่โพ หมานไหนเซ่พี่น้อง มันแล่นมาตามเครือนี่เนาะ หนูหวายพี่น้อง หนูหวาย หมานไหนแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งเนาะ บาดนี้ โอ้ โสดเลยนะ ตัวบักใหญ่ได้พี่น้อง ถืกมื้อซืนมาเจ้าเนี่ย ตัวแม่เนาะ หนูหวายพี่น้อง ท้องมันจนนั่นเขียวเนาะ แมงวันตอมพี่น้อง มันถืกหลายมื้อแล้วพี่น้อง ลืมมายาม บ่ได้มายามสองสามมื้อแล้วพี่น้อง โอ้ แต่เสียดายเนาะ บางทีก็กินได้ บางทีก็อันนี้เนาะ
ได้แล้ว พอดีหอม
พอดีหอมพี่น้อง
สัตว์ป่า
สัตว์ป่าพี่น้อง เพื่อสิได้กินเนาะ แซ่บเลย
ได้ ได้ ได้
หางจนอันนี้พี่น้อง เมือเฮาสิเฮ็ดหยังกินพ่อ
อ่อมกิน
อ่อมกินเนาะ บางทีก็แกงพี่น้อง หมาน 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 หมานแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ เพื่อสิได้กินมันเนาะ สัตว์ป่านะ สัตว์ป่าหายาก โคตรหายากพี่น้อง เพื่อสิได้กินเนาะ แซ่บกว่าหนูอันไฮ่หนูนาเฮาเนาะ เกลือหนูตรงเขาพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในดง ไปหาเลาะกันต่ออีกพี่น้อง ยังเหลือประมาณสองสามหลังเนาะ ถ้ามายามวังอันนี้ ถ้าแบบว่าอันมันถืกประมาณเป็นมื้อแล้วพี่น้อง จนมันเหม็นเนาะ จนมันสูงขึ้นมา แต่ก็กินได้พี่น้อง พอดีแซ่บส่ำนี้นะ ของป่าของดงเนาะ แซ่บเบิดพี่น้อง สัตว์ หมานให้เฮาแล้วตัวหนึ่งเนาะ โอ้ย ได้กินแล้วพี่น้อง นก นก นกพี่น้อง นกน้อย นกน้อย เนี่ย เสร็จแล้วอะ มันบังไม้เนาะพี่น้อง บิดไปแล้ว อันนี้ เดี๋ยว โอ้ โอ้ หลังที่ 6 แล้วบ่หมานเนาะพี่น้อง หมาของเฮาแล้วบ่ เฮ้อ หมาเห่าแล้วพี่น้อง มันเห่าเพียพี่น้อง เห็นแล้วบาดนี้ เห่าแล้วพี่น้อง จักเห่าเพียงเนาะ จักสิมีสัตว์ใหญ่หรือสัตว์น้อยเนาะ เพิ่นเห็นเนาะ ยังเหลือสี่หลังพี่น้องบาดนี้ แล้วก็กระถีบสองหลังเนาะพี่น้อง ไปยามกันเลย ตอนนี้กำลังหากับพี่น้อง โอ้ เพื่อสิเห็นเนาะ ใส่อยู่แถวดงนะ เพื่อสิเห็นเนาะ ถ้าคนบ่จื่อนะ บ่เห็นพี่น้อง เห็นแล้วบ่
กระแตแล้วมากินอันนี้นะ เอาหางไปเหยียบให้หน่อย
บ่ถืกซ้ำพี่น้อง
มันกินมันฮอดกระแตเที่ยว
บ่ติดใส่แล้วฮอดกระแตเที่ยวเนาะพี่น้อง มันเที่ยวตามขอนไม้พี่น้อง ตามเครือตามอันนี้เนาะ หนูป่าเฮานะ บ่ได้เที่ยวตามขี้ดินเนาะ เพื่อสิได้เนาะ หมุนป่าหมุนดงนี่เนาะ <laughs> บูไปเบิด เพื่อสิได้กินสัตว์ป่าเฮา พี่น้อง หลอดไปเนาะ โอ้ ความไปหา ความหากินยากพี่น้อง แถวป่าดงเฮา ติดให้อีกแล้วพี่น้อง เหลือหลังสุดท้ายนะบาดนี้ เหลือหลังสุดท้ายเฮา กับกระถีบสองหลังเนาะพี่น้อง ฮอยไก่ป่าเขี่ยพี่น้อง เขี่ยหัง เขี่ยให้ลูกมันกินเนาะ เขี่ยหาอันแมงเม่าแมงอันนี้เนาะ ให้ลูกกินพี่น้อง ตอนนี้หลงแล้วพี่น้อง หลงอิตะพึดตะพือเนาะ หลังสุดท้ายเฮา จักสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังหาอยู่ตอนนี้ หมาเฮาก็หาเนาะพี่น้อง เสียงนกฮ้อง เสียงนกหลายอีหลีเนาะแถวนี้ เขาเจ้ามาหาใส่กับกันเนาะพี่น้อง เขาเจ้ามาหาใส่กระแตเนาะ กับใส่กระแตเนาะ ใส่ตามแถวตามฮูมันพี่น้อง หลังสุดท้ายบ่เห็นพี่น้อง หมาก็เมื่อยแล้ว <laughs> โอ้ หาไปหามาบ่เห็นเนาะพี่น้อง ไปหายามกะแห้วเฮาก็ต่อเนาะพี่น้อง กระถีบแห้วเฮาเนาะ หน้าเขาก็ อ๋อ แลดีนะ นี่ สองโตเนาะ สหายเฮา ลูกน้องพี่น้อง ลูกน้องอันนี้ มือซ้ายมือขวา ไปหายามกะทีบเฮากันต่อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ 11 โมง 11 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง เฮาก็มาเหิงเติบแล้วเนาะ เป็น 2-3 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง เฮาพี่น้อง เฮาบ่ถืกเนาะ ตอนนี้แห้วมันบ่เป็นตาเนาะ บ่เป็นตาถืกเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันฝนยังตกอยู่พี่น้อง น้ำก็ยังมีหลายเนาะ หน้าตามันก็ประมาณนี้เนาะ แห้ว ทางเขามันพี่น้อง ทางหนูเขาไปกินเนาะ อันเลี้ยงนกหนูเนาะ หลังสุดท้ายพี่น้อง เนี่ยเฮา กะทีบเฮา ลุ้นกัน ลุ้นกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด หมุนเป็นหมุนพี่น้องมื้อนี้ เขาดงเนาะ หมุนป่าหมุนดง ฮูหนูหวายเนาะ ฮูหนูหวาย ฮูกระแตเนาะ บางทีเนาะ บ่ถืกอีกแล้วพี่น้อง มันบ่ทันได้แดดเนาะ แดดๆ มันอยากถืกพี่น้อง
มีน้ำคนนี้
อันนี้มันยังมีน้ำหลายเนาะ
มันหิว
เนาะ สองตัวสองแม่ลูกคือมันความเมื่อยอยู่ <laughs> จนอันนี้เอง <laughs> เมื่อยแฮงอยู่เนาะ แล่นใส่ละ นี่ก็มาฮอดรถแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้วพี่น้อง สิเข้า 12 โมงแล้วไง หมาอยากกินน้ำแล้ว ตอนนี้กำลังเตรียมการดังไฟ อันสิเผาหนูเมี้ยนพี่น้อง ย่านมันเน่าแฮงเนาะ
มันกว้างมันแคบนะ อ่อม
นี่ก็ดังแล้วพี่น้อง ก็สิเผาเนาะ ตอนนี้พี่น้อง โตยังยาวเนาะพี่น้อง หนูหวายเนาะ ใครอยู่ยังหมานให้มื้อนี้เนาะ กับมี 10 หลัง เพียง เพิ่นหลงเนาะ เพิ่นหลงสองหลัง เห็นแปดหลังพี่น้อง กะทีบเฮาก็ยามสามหลัง ใครอยู่ยังหมานให้พี่น้อง หมานให้หนูตัวหนึ่งเนาะ โอ้ สายล่าเฮาสองโตกะเมื่อยแฮงแล้ว ลิ้นลากเลยพี่น้อง เมือก็อ่อมกินพี่น้อง แซ่บๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวพ้วงบ่าวปานทองสายล่าเด้อพี่น้อง ฝากกำลังใจแหน่พี่น้อง